สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์มือพิณทุกๆท่านนะครับผมพบพ้อกับผมน็อตนครพนมนะครับผมพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะครับผมสำหรับผู้ใดที่กำลังมองหาเลือกซื้อพิณอยู่นะครับผมแต่ว่า จักสิเลือกจังใด เบิ่งแบบใดเบิ่งมองใดถึงเขาเอิ้นว่าพิณดีซื้อมาแล้วย่านซื้อมาแล้วเพี้ยนแล้วก็วิธีเลือกซื้อเนี่ยควรเลือกแบบใดมีหลักการตรงใด ในการเลือกซื้อพิณ นะครับผมคลิปนี้มีคำตอบครับผม ไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีอาจารย์มือพิณทุกๆท่านนะครับผมมาเข้าสู่ ความรู้กันเลยนะครับพี่น้องนะครับเนาะวิธีการเลือกซื้อพิณนะครับผมสำหรับ มือพิณหลายๆท่านที่ เริ่มต้นใหม่ในการซื้อพิณว่าพิณตัวแรกนะครับผมหรือ ซื้อตัวแรกยังบ่ถูกใจอยากซื้อตัวที่2อยากซื้อตัวที่3ที่แบบอยากให้มันดี นะครับซื้อเทื่อเดียวแล้วจบ นะครับมื้อนี้ผมสิมารีวิวให้เบิ่งนะครับพี่น้องเนาะ โอเคมาเริ่มกันเลยนะครับผมบ่หลายอย่าให้ห่างนะครับเนาะคลิปมันจังบ่ต้องยาวนี่ครับผมมีพิณ2ตัวครับพี่น้อง มีพิณ2ตัวนะครับเบิ่งจากหน้าตาพี่น้องก็ฮู้นะครับผมเนาะ ว่า พิณแต่ละตัวราคาส่ำใดนะครับบอกก่อนเลยนะครับพิณตัวนี้นะครับ ผมซื้อมาในราคา1,500หรือ 1,700ผมจำบ่ได้นะครับตัวนี้นะครับผมบอกราคาก่อนนะ ส่วนพิณอันนี้เป็นพิณโป่งธรรมดานะครับพี่น้องพิณโป่งธรรมดานะซื้อดนละล่ะครับผมพันจักพันเท่าไหร่จำบ่ได้หลักพันบ่ฮอด 2,000 ดอกครับ 1,500 หรือ 1,600 นี่แหละ นะครับพิณตัวนี้ ซื้อมาในราคา 3,900 นะครับเป็นโป่งไฟฟ้า นะครับผมพิณ2ตัวนี้ไม้ขนุนเหมือนกันเด้อพี่น้องนะครับไม้ขนุนเหมือนกัน มาดูข้อแตกต่างเด้อบัดนี้นี่เด้อครับเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวจะอธิบายแบบละเอียดนะครับ ผมจะเอาพิณตัวหลักพันก่อน1,500ผมตีจะ 1,500ผมจำบ่ได้ 1,500 หรือ 1,600 นี่แหละครับผม อันนี้15เฟตนะครับ15เฟตไม้ขนุนเด้อพี่น้อง body นี่ไม้ขนุนครับ ข้อนี่เป็นไม้โมกไม้โมกนะครับผมไม้โมก แล้วก็เฟตนี่เป็นเฟตทองเหลืองนะพี่น้องฝังนะเฟตทองเหลืองแต่ฝังนะครับผม ก็ตามราคาแล้วก็งานเก็บตรงนี้ก็ รูปเบิ้งก็หู้ครับบาดนิ้วแน่ๆนะครับผมเนาะ การเจาะทั้งหลัง เห็นหู้ครับเห็นหู้ยิ่งสกรูเข้าไปดิบๆนี่แหละ พี่น้องเนาะตามราคานะครับผมลูกบิดก็ถึกๆครับใส่งานประมาณ บ่ฮอดปีก็ เสียแล้วครับหมุนบ่ไป เนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็ตามราคาบ่ได้อันนั้นกันเด้อครับเด้อแต่ซื้อมา ฝึกหัดเล่นเล่นได้ครับผมเดี๋ยวเล่นให้เบิ่ง เล่นได้ครับผม เบิ่งข้อ ข้อบ่โก่งนะครับ ข้อตรงนะครับผม เนาะ อันนี้ราคาพันกว่าบาทนะครับ 1,300 แต่หัวมันหักเลยเด้อพี่น้อง หัวมันหักแล้วนะครับผม การต่อหัวกะหมุนออกนี่แหละครับ แต่หัวมันหักแล้วนะครับผม โอเค อันนี้คร่าวๆก่อนนะพี่น้อง บัดนี้มาเบิ่งพิณราคา 3,900 นะครับผม เดี๋ยวผมสิมาบอกว่าวิธีเลือกซื้อเนี่ยควรเบิ่งหม่องใดแน่นะครับผม แต่ว่าอันนี้ผมรีวิวเปรียบเทียบให้เบิ่งราคาก่อนนะครับผมพี่น้อง อันนี้ 3,900 ผมบ่ได้ขายนะครับเด้อ อันนี้รีวิวเป็นกลางนะ ผมบ่ได้ขายนะครับ 3,900 นะครับ มาเบิ่งครับผม 1,900 กับ 3,900 เบิ่งอันดับแรก ความหนาก่อนพี่น้อง ความหนานะครับ เห็นบ่ ตัวนี้หนานะครับ ประมาณ 8 เซนนะครับ ตัวนี้หนาประมาณ 4.5 หรือ 5 เซน บ่แน่ใจ พี่น้องเบิ่งเอานะครับ ความหนา เป็นหยังคือต้องเบิ่งความหนานำ พิณโป่ง ขึ้นชื่อว่าพิณโป่ง ถ้าอันใดมันโป่งหลาย มันหนาหลาย เสียงมันก็สิกังวานหลายพี่น้อง นี่คือหนึ่งข้อที่เราควรเลือกซื้อนะครับผมพี่น้อง นี่ข้อหนึ่งเด้อ นี่ครับ ความหนานะครับผม แน่นอนนะครับ ตัวที่มันโป่งกว่า หนาใหญ่กว่า บาง และก็น้อย มันก็ส่งผลต่อเสียงนะพี่น้องนะ นะครับผม เสียงมันก็ ตัวโป่งมันก็เสียงมันก็สิกว้างกังวานดังกว่า เพราะว่าเฮาเอาไปเล่นพิณโป่งนะครับ บ่ได้ต่อตู้นะพี่น้อง อันนี้ข้อที่หนึ่งนะครับผม อันนี้เอาไปเป็นทีละหน่อยเนาะ นี่ครับ ความหนา นี่คือการเลือกซื้ออันดับที่หนึ่งนะครับผมเนาะ โอเค ให้มันเห็นชัดเจนนะครับพี่น้อง สอง บาดนี้ พิณตัวนี้ความหนาประมาณ 7 หรือ 8 เซน ผมจำบ่ได้นะ บาดนี้เต้าพิณครับ จากบนล่าง พี่น้องเบิ่งเท่าใด อันนี้ประมาณ 30 ผมว่า 30 อันนี้ผมกะนะครับ ตอนผมซื้อผมก็ลืม ประมาณ 30 เซนหรือ 33 เซน นี่ครับ ความ เนี่ยครับ เขาเอิ้นความโตของเนี่ยนะครับผม ด้านนี้ก็คือกันนะครับผม ประมาณเกือบ 40 นะครับ นี่ จากนี่มานี่เกือบ 40 มาเบิ่งตัวนี้ครับพี่น้อง นี่ครับ ด้านนี้ซ้ำกันนะครับ ด้านยาวนี่ซ้ำกันนะครับ แต่ด้านนี้ครับผม ตัวนี้น่าจะประมาณ 25 เซนหรือ 28 มันสิเล็กกว่าสิน้อยกว่า นั่นคือข้อที่ 2 นะครับ ที่เฮาควรเลือกซื้อพิณนะ หนา แล้วก็เนี่ยความโตเนี่ยครับ บนแล้วก็ซ้ายขวานะครับพี่น้องเนาะ อันนี้ข้อที่ 2 นะครับผม ซึ่งเป็นปกติถ้าราคามันถูกเขาก็ต้องคนเฮ็ดผลิตเนี่ย ไม้เนี่ย เวลาไม้มันเป็นราคาเนาะ สิไม้โตมันใส่ไม้หลายมันก็ราคา เวลาเขาซื้อผ้าไม้มามันก็ต้องแพง เขาขายให้เฮา อันช่างพิณเพิ่นขายเฮามันก็ต้องแพงนะ อันนี้พี่น้องต้องเข้าใจหลักการนี้ก่อนนะครับผมเนาะ โอเค บัดนี้ต่อไปครับผม อันดับที่ 3 ผมอยากให้เป็นเฟสครับ เฟสนะ เฟสเนี่ย พิณที่อยากแนะนำก็ต้องเป็นเฟส เขาเอิ้นว่าหยังนะ นิกเกิลนะครับผม สแตนเลสน่าจะหายากนะครับ เฟสนี่ต้องเป็นเฟสนิกเกิลนะ แล้วก็ฝังนะพี่น้อง แล้วก็เอามือลูบเบิ้งเนี่ย บ่บาดมือ เก็บขอบดีครับผม เนี่ยนะครับผม เนี่ยเฟส พี่น้องต้องเบิ้งเฟสนำ นี่นะครับ เฟสนิกเกิล และเฟสที่เล่นพิณโปร่งได้เหมาะที่สุดก็คือเป็นเฟส เขาเอิ้นว่าเฟสขนาดกลางหรือมีเดียม เขาจะพากันเรียกว่าเฟสขนาดมีเดียมนะครับผม มันสิมีเฟสน้อย แล้วก็มีเดียม เฟสน้อย เฟสกลาง แล้วก็เฟสใหญ่ ถ้าภาษาอังกฤษเขาเอิ้นกันก็คือเฟสน้อย แล้วก็เฟสมีเดียม แล้วก็จัมโบ้ มาเบิ่งข้อแตกต่างนะครับ อันนี้ ตัวนี้ครับ เฟสทองเหลือง แล้วก็เป็นเฟสน้อย เฟสทองเหลืองข้อเสียมันคือหยัง ทองเหลืองครับ กดไปนานๆ มันสึกเร็วนะครับพี่น้อง พอสึกเร็วปุ๊บ ระนาบในการเล่นมันสิบอดพี่น้อง พอเป็นเฟสมีเดียม เป็น เอ้ย บ่แม่น เป็นเฟสนิกเกิล มันก็สิทนในการกด เฟสมันก็สิบ่สึกคือจั่งเฟสกีตาร์นะครับผม ตัวนี้เป็นเฟสน้อยนะ อันนี้เป็นเฟสน้อย เล่นกะมันกะบ่คักปานใดนะครับ แต่ก็ตามราคานะพี่น้อง อันนี้คุยกันตรงๆ ผมบ่ได้ขายนะครับผม อันนี้เป็นเฟสมีเดียมนะครับพี่น้อง อันนี้น้อยนะ เฟสน้อย อันนี้เฟสกลางนะครับ ส่วนเฟสใหญ่เนี่ยเหมาะสำหรับเป็นกีตาร์เป็นพิณไฟฟ้า นะพี่น้องนะ ถ้าเป็นพิณโปร่งอ่ะต้อง medium นะครับ สังเกตกีตาร์โปร่งกีตาร์โปร่งที่เขาเล่นเนี่ยมันจะเป็นเฟส medium มันจะเล่นง่ายนะครับพอมันโปร่งมันเล่นง่าย แต่ว่าถ้าเป็นกีตาร์ไฟฟ้าเขาสิใช้เป็นเฟสจัมโบ้ อันนี้คุยกันตามหลักการนะครับผมแต่ส่วนเฟสหน่อยแบบเนี้ยเฟสทองเหลืองเนี่ยส่วนมากก็สิมีแค่พิณที่ราคา drop ลงมากับมือใหม่ที่บ่มีงบหลายนะพี่น้อง อันนี้คุยกันตรงๆนะครับนะ เรื่องเฟสนะครับผ่านไปนะครับพี่น้อง บัดนี้เรื่อง fingerboard นี่เขาเอิ้น fingerboard อันไม้แปะหน้านี่ครับ ไม้แปะหน้าเนี่ยเขาเอิ้น fingerboard พี่น้อง ตัวนี้ fingerboard นี่ เพิ่นบอกผมว่าเป็นไม้ประดู่นะครับผมแต่ว่า ข้อควรที่จะต้องเบิ้งอีกข้อนึงก็คือ ความหนาของ fingerboard นะครับความหนาของไม้ที่แปะเนี่ย นะพี่น้อง ว่ามันหนาเท่าไหร่ นะพี่น้องนะ คือตัวนี้อ่ะสีบาง เพราะว่าไม้ประดู่มันแพงไม้ปะหน้าเขาจะเอาไม้ดีๆแน่นะครับสิเป็นไม้ประดู่ไม้พะยุงส่วนมาก นะครับผมเนาะไม้ปะหน้านี่แต่ตัวนี้มันสิบาง นะครับพี่น้องแต่มาเบิ่งตัวนี้มันสิหนาครับ พี่น้องเบิ่งเด้อ แต่ว่ากับผมก็บ่แน่ใจกล้องมันสิเห็นบ่ นะครับเนี่ย เหลียวเบิ่งชัดๆเลยเห็นบ่ครับจักเห็นบ่เห็นละ ผมเบิ่งจากสายตาผมตัวนี้น่าจะหนาประมาณ3มิล ตัวนี้หนาประมาณ6หรือ7มิลนะครับผม ตัวฟังนี่นะครับผม ตัวราคา 3,900 นี่นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ผม